วันนี้ครับผม เรามีอยู่4เมนู ปลาที่จับมาได้ครับผม นี่คืออะไร
อันนี้ปลาลาบปลาตะโกกับปลาตะเพียน
นี่คือ
อันนี้ปลานิลใหญ่ทอดกับปลาช็อกเกอร์นะทุกคนนี่ปลาช็อกเกอร์นะมันกินได้นะ
นี่ต้มยำปลานิลใหญ่ทอด
มีไข่ปลาด้วยนะ
มีไข่ปลาด้วย
อันนี้ปลาดุกนา
ปลาดุกนา
แล้วก็ แม่ครัววันนี้เรามีแม่ครัวนะ
นี่ต้องขอบคุณเขานะครับผมทุกคนอร่อยมาก อร่อยมากและนี่อีกโสดด้วยโสดด้วยครับ
เดี๋ยวโสดอะไร ผัวอยู่ไหนผัวนั่งอยู่นี่
พี่สาวผม
กูไม่เกี่ยวเด้อ
อันนี้เป็นจิ้มแจ่วนะนี่อันนี้ซีฟู้ดนะครับผม ให้พี่ต้นชิมเลยว่า เป็นยังไงแล้วอย่าอวยน้องเอาเรื่องจริงเลย
ตอนนี้ต้นได้สูตรแล้วเนี่ย
ตอนนี้ยุงกินละ
ครอบเข้าไป เป็นไง
อูมามิ
กัดหน้าด้วยยุงอ่ะ
อาจารย์คะ
รดน้ำด้วย
ข้าวเยอะจังเอาไปอีก
ไม่เป็นไร
อยากกันยุงไหมอยากกันยุงไหม
อันนี้
มีจุดไหม
ยุงเยอะ
อันนี้ปลาช็อกเกอร์นะปลาช็อกเกอร์ ทอดนะทุกคน
น้ำด้วย
ตัวใหญ่ด้วยปลาช็อกเกอร์กินได้นะทุกคนแล้วเนื้อปลาเนี่ยผมบอกเลยว่า
หวานเจี๊ยบ
เหมือนปลาซาบะเปียบเลยจริง แต่แค่มองว่ามันมองเหมือนมันน่ากลัวนะแต่ว่ามันเป็นปลาที่เนื้ออร่อยมาก
โอ้โหน้ำเต็มเต็มเลยฮะโอเคฮะเจ๊เอาเป็นไง
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
สะเดานี่เข้ากันมากเลยเธอสะเดาไม่ขมนะ สะเดามันต้นนะ
โอเค
วันนี้ครับผม เรามีอยู่4เมนู ปลาที่จับมาได้ครับผม นี่คืออะไร
อันนี้ปลาลาบปลาตะโกกับปลาตะเพียน
นี่คือ
อันนี้ปลานิลใหญ่ทอดกับปลาช็อกเกอร์นะทุกคนนี่ปลาช็อกเกอร์นะมันกินได้นะ
นี่ต้มยำปลานิลใหญ่ทอด
มีไข่ปลาด้วยนะ
มีไข่ปลาด้วย
อันนี้ปลาดุกนา
ปลาดุกนา
แล้วก็ แม่ครัววันนี้เรามีแม่ครัวนะ
นี่ต้องขอบคุณเขานะครับผมทุกคนอร่อยมาก อร่อยมากและนี่อีกโสดด้วยโสดด้วยครับ
เดี๋ยวโสดอะไร ผัวอยู่ไหนผัวนั่งอยู่นี่
พี่สาวผม
กูไม่เกี่ยวเด้อ
อันนี้เป็นจิ้มแจ่วนะนี่อันนี้ซีฟู้ดนะครับผม ให้พี่ต้นชิมเลยว่า เป็นยังไงแล้วอย่าอวยน้องเอาเรื่องจริงเลย
ตอนนี้ต้นได้สูตรแล้วเนี่ย
ตอนนี้ยุงกินละ
ครอบเข้าไป เป็นไง
อูมามิ
กัดหน้าด้วยยุงอ่ะ
อาจารย์คะ
รดน้ำด้วย
ข้าวเยอะจังเธอเอาไปอีกดิ
เอาไม่เป็นไร
อยากกันยุงไหมอยากกันยุงไหม
อันนี้
ยากันยุง
มีจุดไหม
โอ้ยุงเยอะ
อันนี้ปลาช็อกเกอร์นะปลาช็อกเกอร์
แล้วคุณดู
ทอดนะทุกคน
นั่งตรงน้ำด้วยเพี้ยน
ก็ตัวใหญ่ด้วย
สะเดา
ปลาช็อกเกอร์กินได้นะทุกคนแล้วเนื้อปลาเนี่ย ผมบอกเลยว่า
หวานเจี๊ยบ
เหมือนปลาซาบะเปียบเลย จริง
เธอชิม
แต่แค่มองว่ามันมองเหมือนมันน่ากลัวนะแต่ว่ามันเป็นปลาที่เนื้ออร่อยมาก
อ่ะ โอ้โห น้ำเต็มเต็มเลยฮะ โอเคฮะ เจ๊เอาเป็นไง
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
สะเดานี่เข้ากันมากเลยเธอสะเดาไม่ขมนะ
เออ
สะเดามันต้นนะ
โอเค